สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ประจำวันเสาร์ที่2เมษายน2พฤษภาคม2563นะครับ เช้านี้อยากจะอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ให้กับแฟนรายการทุกท่านได้ติดตาม ชมกันนะครับ ก็ผมอยากจะเริ่มจากมติชนกันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นแอป Ookbee นะครับที่ผมได้ อ่านมา หลายปีละ นะครับมาดูมติชนกันก่อนว่าวันนี้อะไรบ้างนะครับขอบคุณมติชนครับ นี่นะครับสแกนลงมาเลยนะครับสแกนลงมาเลย3ผู้ว่า3พครอผู้ว่าสั่งให้ขายเหล้าได้นะครับคลังแฉการเมืองจ้างป่วนนะครับแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพในหลวงร.10นะครับก็ กับ สมเด็จพระราชินีนะครับก็ ท่านก็มาทอดพระเนตรนะฮะ เรียกว่าเป็น พระกรณียกิจส่วนพระองค์นะครับมาทอดพระเนตร พระราชทานช่วยเหลือประชาชนนะครับในความ รับผิดชอบของ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กนะครับ คลังแฉ การเมืองจ้างป่วนนะครับบุก มีอะไรฮะ มีบุก กระทรวงทวงเยียวยา 5,000 เคาะช่วยลำตัดลิเก4แอร์ไลน์คุมเข้มนะครับเริ่มมี14จังหวัดหาปลัดนั่งหัวโต๊ะนะครับปลัดคลังนั่งหัวโต๊ะ กรรมการเยียวยาเคาะเพิ่ม4กลุ่มนักมวยนักกีฬา ลิเกลำตัดลุม 5,000 3 เดือนนะครับพม.ชงกลุ่มเปราะบาง13ล้าน 39,000 ล้านนะครับ 39,000 ล้านบาท4แอร์ไลน์เปิดบินวันแรกเมื่อวานนี้นะครับ14จังหวัดท่าอากาศยานออกมาตรการคุมเข้ม โควิดนะครับนี่เริ่มบินนะฮะเริ่มบิน ประชาชนใช้บริการ4สายการบินเปิดให้บริการภายในประเทศที่ ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับก็มีมาตรการคัดกรองอย่างเข้มงวดนะครับฆ่าตัวตายเหตุซับซ้อนอื้อ อย่าเหมารวมโควิดครับกรมสุขภาพจิตชี้ฆ่าตัวตายมี ปัจจัยซับซ้อนอย่าด่วนเป็นผลกระทบจากโควิดนะครับ อันนี้เป็นขอเปิดนะครับ นายสนธิยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาร่วมกับผู้กำกับการสถานบันเทิงในพื้นที่พัทยาเสนอหาแนวทางเพื่อเปิดบริการโดยยึดหลักปฏิบัติด้านสาธารณสุข อย่างเคร่งครัดที่ศาลาว่าการพัทยาครับศบคไฟเขียวซื้อกินบ้านวันหยุดลดหนึบไปอีสานนะครับ ภูเก็ตแห่ออก 40,000 ใต้โวยผวาโควิดแพร่อีกวอนกักตัว ดูอาการทั่วประเทศ คึกรีสตาร์ทธุรกิจนะครับจองเสริมสวยแน่นเข้มห้ามจ้อในร้านนะฮะ มีจ่าย QR เงินสดปิ้งย่างหมื่นนั่งคนละเตาโอ้โหช่างทำผมเสริมสวยดีใจมี เตรียมร้าน3 พค มาตรการ ป้องโควิดห้ามเมาส์มอยในร้านไม่รับเงินสดใช้สแกน QR code โอ้โห วิ่งแน่นนะฮะถนนมิตรภาพขาเข้านะครับจังหวัดนครราชสีมาปริมาณรถยนต์กลับมาหนาแน่นอีกครั้งช่วงวันหยุดยาวนะตั้งแต่ประกาศพรก.ฉุกเฉินนะครับมีการควบคุมข้ามจังหวัดสกัด โควิด-19 นะครับแล้วก็นี่ฮะ พฤษภาคมนี้เริ่มบินแล้ว14จังหวัดนะครับ นกแอร์เอเชียไลออนแอร์ไทยเวียตเจ็ตนะครับกลับมาบินแล้ว มีท่าอากาศยานไหนบ้างนะครับที่บินนะฮะมีลำปางแม่สอด พิษณุโลกบุรีรัมย์สกลนครนครพนมร้อยเอ็ดขอนแก่นอุบลราชธานีอุดรตรังนครศรีธรรมราชสุราษฎร์แล้วก็กระบี่ครับ มีแนวทางของปฏิบัติเจ้าหน้าที่นะครับ1ให้เจ้าหน้าที่กรอกแบบสำรวจนะครับตามประกาศกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเก็บข้อมูล2ติดแผ่น ใสกั้นบริเวณเคาน์เตอร์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับผู้โดยสารนะครับ3จัดเจ้าหน้าที่พ่นยาฆ่าเชื้อกระเป๋าสัมภาระ4เจ้าที่ใส่หน้ากากเจลและเฟสชิลด์นะครับ5ตั้งจุดตรวจตั้งจุดบริการ แอลกอฮอล์ล้างมือ6ให้บริการขายอาหารภายในท่าอากาศยานแต่ไม่ให้ นั่งรับประทานอาหารในร้าน โอ้แล้วจะไปทานที่ไหนอ่ะ อนุญาตให้รับประทานอาหารภายในท่าอากาศยานแต่ไม่ให้นั่งรับประทานในร้าน 7เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดทุก ชั่วโมงพ่นยาฆ่าเชื้อทุกสัปดาห์นะครับ8ประชาสัมพันธ์ทางช่องทางต่างๆ9จัดเจ้าหน้าที่เพื่อ ให้คำแนะนำผู้โดยสารทุกจุดนะครับ นี่เลย เมเดย์คือจี้รัฐบาลเร่งกฎหมายถกสภา มาดูนะครับมาดูอันนี้ก็เป็น ศึกภายในพลังประชารัฐนี่ศึกภายในพลังประชารัฐ สองปัญหา วิธีแรงงานหลังโควิดนะครับ เดิมพันการเมือง เดิมพันการเมืองเราทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะ แล้วก็นี้พูดถึงฆ่าตัวตายนะครับที่กรมสุขภาพจิตบอกอย่าเหมารวมโควิดนะครับ นักศึกษาเฮ อันนี้เป็นประกาศใหม่ นักศึกษาเฮ ศึกษาธิการไว้ให้ไว้ผมยาวได้โอ้โห ให้ไว้ผมยาวได้ครับมีประกาศพระราชกิจจา มีราชกิจจานุเบกษานะครับ ให้ตามความเหมาะสมนะครับก็คือ1นักเรียน ชายไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้กรณีไว้ด้านข้างต้องไม่เลยตีนผมด้านหน้ากลางศีรษะ ตามความเหมาะสมนะครับนักเรียนหญิง ไว้ผมสั้นหรือผมยาวก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องแต่ผมเป็นเด็กแล้วนะ ไว้ผมสั้นผมยาวเนี่ยไว้อยากไว้ผมยาวกันเด็กนักเรียนชายนะฮะ เขาบอกอย่างนี้นะครับ โควิดแพร่ระบาดใกล้ปิดฉากแต่หนังยาวชีวิตยากลำบาก จนข้นแค้นเริ่มบทใหม่ผลพวงร้ายปัญหาเศรษฐกิจปากท้องความเป็นอยู่นะครับ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องของขายเหล้าได้นะครับขายเหล้าได้ศบคทุกจังหวัดยื่นคำสั่งนายกภูเก็ตป่วน ให้ออกจากจังหวัดนะครับรองผู้ว่าภูเก็ต กระบี่โวย แล้วก็อะไร ค่อนคัดกรองเข้มหวั่นระบาดอีกโวยความรับผิดชอบ ผู้ว่าทะลักกังวลทะลัก 1,400 คนพังงา คัดกรองเข้มก่อนผ่าน กระบี่ลุยค้นหาเชื้อเชิงรุกนะครับแห่กลับอีสานมิตรภาพล้น แล้วก็มีอะไร ร้านตัดผมขอนแก่นคุมเข้มนครพนม เข้มบังคับใส่แมสเชียงรายจี้คลายล็อกพัทยาถกเปิดสถานบันเทิงนะครับแล้วก็ ชุดเคลื่อนเร็ว สุพรรณลุยตรวจ อันนี้ด้านบนเป็นอะไร ด้านบนเป็นภาพได้กลับบ้านบริเวณบรรยากาศด่านตรวจภูเก็ตหรือด่านตรวจ ท่าชัดชัยอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตประชาชนจำนวนมากมารอคิวกรอกเอกสารเพื่อกลับภูมิลำเนาภายหลังมีการผ่อนผันให้ผู้ตกค้างในภูเก็ตที่ไม่มีงานทำออกนอกพื้นที่ได้โดยมีเงื่อนไขจะไม่กลับเข้ามาอีก จนกว่าจังหวัดจะมีคำสั่งให้เข้าพื้นที่ได้ตามปกติ บางทีคำสั่งนี้ก็แปลกๆดีนะ ไม่ให้กลับพื้นที่เข้ามาอีก นี่ฮะ ผมรอนี่อยู่เลยศบคไฟเขียวนะครับเหล้าเบียร์ทั่วประเทศ อย่างน้อยก็มีเบียร์ติดไว้ในตู้เย็นสักนิดก็ยังดีนะฮะหรือว่ามี แอลกอฮอล์ มีวิสกี้ วางไว้ผสมกับโซดาทานสักนิดนึงก่อนนอนจะอะไรกันนักหนาครับแหม อันนี้อะไร New Normal โอกาสธุรกิจ และอุตสาหกรรมไทยนะครับ ทำงานแบบอะไรกับองค์กรสหรัฐคงสถานะไทยจับตาในเรื่องทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ในหน้า7ครับหน้า7อันนี้มีเครื่องร่อนที่ไหนล่วง พันตำรวจตรีสมบัติแดงสกิจอดีตตำรวจสันติบาลเรื่องเครื่องร่อนพารามอเตอร์เกิดขัดข้องนะครับ เสียชีวิตขณะที่ร่างติดอยู่กับพารามอเตอร์นะครับ จากหน้า1ครับบิ๊กตู่สั่งคิดโครงการใช้4 แสนล้านนะครับ คลังช่วยกลุ่มเปราะบางนะฮะลิเกลำตัดนักมวยได้เฮ 5,000 มั่นใจช่วยเหลือ ครบทุกกลุ่มนะครับมั่นใจช่วยเหลือครบทุกกลุ่ม มีบอกว่ามีแฉพรรคการเมืองป่วนจ้างร้องนะครับ จ้างร้อง ตรวจสอบสถานะที่เว็บตรวจสอบสถานะที่เว็บ แท็กซี่เปลี่ยนรั้วลักโอนเงิน7 พค คนแห่ร้องแจกบัตรคิว 1.2 พันคนนะครับ ขึ้นทะเบียนชี้ทะเบียนฟรี50ล้านเบอร์เมื่อวานนี้นะครับผมได้ทำคลิปไปแล้ว ปิดจ็อบรับเด็ด14ล้านเลขหมายนะครับ4แอร์ไลน์เปิดบินไป14จังหวัด14จังหวัดคุมเข้มมาตรการป้องกันติดโรค4ล้าน4แสนล้านพยุงได้มากไม่นานเร่งตรวจสอบสิทธิเกษตรกรรับสิทธิ์ต้องเช็คอีกรอบตกหล่นนะครับ ชี้แจง ตัวเลขลงทะเบียนรายกลุ่ม หน้า8หน้า8มีถอดบทเรียน9จังหวัดอยู่อย่างปลอดภัยโควิดนะครับ อันนี้ขายเหล้าได้ต่อจากหน้า1ไทยป่วย เพิ่มแค่6รายพบ1รายเคยไปตลาดในกทมบราซิลผู้ป่วยแซงจีน หมอเตือนมาการระบาดรอบ2ครับ หมอเตือนมาการระบาดรอบ2 3มาตรการผ่อนปลนนะฮะรัฐบาลขอให้ รอทยอยผ่อนปลนนะครับ สาธารณสุขชี้ ตลาด เสี่ยง ต่ำติดเชื้อ ช่างทำผมดีใจ พร้อมเปิด3พฤษภาคมครับ ใช้มาตรการป้องกันเข้มติดเชื้อห้ามช่างผมคุยกับลูกค้า ร้านปิ้งย่างนะฮะร้านปิ้งย่างข้องใจกินคนละเตา อพยัน วาวิพิรามีเวียมีพอนะครับไทย จีนพัฒนาร่วมวัคซีนกันนะฮะอนุทินหนุนตั้งโรงงานวัคซีนในไทยสาธารณสุขใช้วิธีใหม่ตรวจเชื้อต่างด้าวสสส.ห่วงคนไร้บ้านพุ่ง 30% อันนี้ก็เป็นภาพในหลวงนะครับในหลวงร.10กับพระราชินีเสด็จไป ทอดพระเนตรโครงการพระราชทานความช่วยเหลือประชาชนนะครับ นี่ฮะ ที่กรมทหารราชวังมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะครับ หน้า8ก็ขายเหล้าได้นะฮะเจ้าสัวธนินส่งจดหมายกับนายก ติดเชื้อโควิดพุ่ง ไม่หยุดทรัมป์มีหลักฐานมัดจีนอันนี้น่าสนใจนะ มีหลักฐานมัดจีนเรื่องไวรัสโควิดนะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่าผู้สำนักงานข่าวกรองแห่งชาติสหรัฐแถลงการซึ่งสวนทางกับทฤษฎีสมคบคิด ของกลุ่มนักเตือน ต่อต้านจีนพยายามจะกระพือข่าวโดยอ้างข้อกับว่าได้ รับการสนับสนุนจากโดนัลด์ทรัมป์และผู้สนับสนุนของเขาที่พยายามจะขยายผลต่อไวรัสโคโรนาใหม่ที่พัฒนาโดยนักวิทยาศาสตร์จีนเพื่อเป็นอาวุธชีวภาพในห้องทดลองก่อนจะ เล็ดลอดออกมา ห้องทดลองเป็นอันตรายกับมนุษย์ประชาคมข่าวกรองเห็นพ้องในข้อสรุปวิทยาศาสตร์ว่า มีไวรัสโควิด ไม่ได้ทำโดย ฝีมือมนุษย์หรือตัดแต่งทางพันธุกรรม เรายังติดตามข้อมูลใหม่ๆรวมถึงหาข่าวกรองที่ชี้ว่าระบาด ชี้ชัดว่าการระบาดดังกล่าว เริ่มต้นจากการสัมผัสกับสัตว์ที่ติดเชื้อหรือเป็นอุบัติเหตุจากห้องทดลองที่หูอันแถลงการระบุนะครับ UN เศร้าใจผู้นำโลกแตกคอ นายกรัสเซียติดเชื้อโควิด-19 นะครับนายกออสซี่ได้วัคซีน กันชี้นายกออสซี่ได้วัคซีนกันยายนนี้กิลิต อะไรอะกริไซเซสอิงผู้ เคยรักษายาติดไวรัสอีโบลานะครับ เรมเดซิเวีย ถูกนำมาปรับใช้กับโควิดนะครับ นายกไทยอินเดียโทรร่วมสู้โควิดบิ๊กตู่ตั้ง ที่ปรึกษา เศรษฐกิจสังคมนี่ฮะมีรายชื่อสำคัญนะ มีใครบ้าง นี่นะครับ นาย จรัสสุวรรณเวลาเป็นประธานนายเทียนชัยกิรนันท์เป็นรองประธานนายวุฒิ สารตันชัยนายสมชัยภควาสวิวัฒน์ นายวรากรสามโกเศศ พันตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานายประสานตวัฒน์วรกุลนายวีระธีรภัทรานนท์นายสม ชัยจิตสุชนครับ ในหน้า10ครับหน้า10อันนี้รูปอะไร โดดหนี ทหาร หน่วยเฉพาะกิจ กรมทหารราบที่4อำเภอแม่สอดไล่จับแรงงานลักลอบเข้าเมือง คุมตัวแต่กระโดดหนีหลบจำได้2คนหลบหนีไปอีก1ครับ ประชาธิปัตย์ข้องใจอันนี้เป็นการเมืองมั้งครับ บิ๊กป้อมชี้แมวโยงผลประโยชน์เยอะโยงผลการเมืองนะครับ เพื่อไทยแจงต้องการช่วยไม่เป็นข่าว ชวนลุยแจกนมชุมชนวัดมะกอกนะครับ เพื่อไทยโวยใจเกษตรกร ไม่เป็นธรรมนะครับคณะก้าวหน้าดันแก้กฎหมายแรงงาน ศิระไล่ธรรมนัสเคลียร์ตัวเองก่อน พรเพชรไม่รู้เสอเป็นใคร สมเจตชี้ข่าว เปลี่ยนหัวหน้าสมเจตฉะข่าวหัวหน้า เปลี่ยนหัวหน้า พลังประชารัฐพันเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานสวคนที่1 ทราบข่าวจากมีกรณีสวที่ถูกระบุว่าชื่อเสอ้นออกมาปฏิเสธแล้วอย่างไรก็ตามถือเป็นเรื่องส่วนตัวการที่สวจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองเป็นคนเรื่องลำบากเพราะตามรัฐธรรมนูญก็ห้ามอยู่แล้วไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพรรคการเมืองครับ ธรรมนัสแจ้งจับทวิตเตอร์ปลอม ด้านล่างนะครับอันนี้เมเดย์หญิงหน่อยมอบเครื่องช่วย หายใจทำบุญตักบาตรอายุครบ59ปี มือปืนบุกเดี่ยวใส่สถานทูตคิวบานะครับ อันนี้ทักทายหุ่น นาง ยูริโกะ อิ โคอิเกะผู้ว่าการโตเกียวทักทายหุ่นยนต์แบบเปปเปอร์ขณะเยี่ยมชมโรงแรมแห่งหนึ่งถูกดัดแปลงไว้ให้เป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงในโตเกียวครับ อันนี้อะไรโปรโมท เลบรอนเจมส์ ซูเปอร์สตาร์ L ทีม LA Lakers ในเบสบาสเกตบอล NBA โพสต์คลิปหมวก Space Jam A New World ภาพยนตร์แอนิเมชันที่ร่วมแสดงหลังจากภาคแรกไมเคิลจอร์แดนตำนาน NBA ที่เคยแสงจนดังมาแล้วนะครับ อันนี้หน้า 12 ครับหน้า 12 ซิโก้แนะช้างศึกคิดไปบนโลก แล้วก็ครัวมาดามนะครับเพลงมาร่วมมาดามแป้งนางนภาล่ำซำ CEO เมืองไทยประกันภัยในฐานะประธาน การท่าเรือ FC เชิญ พระเอกหนุ่มป้องณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์มาร่วมกิจกรรม ครัวมาดามแจกข้าวกล่องให้ผู้เดือดร้อนจาก วิกฤตโควิด-19 โดยสัญจรมายังชุมชนจุลพงษ์ เขตยานนาวานะฮะ บริษัทกัญชาของไทยสันสน ชื่อสิทธิเป็นคำนูน สนามคำนูน อันนี้ เพชร วัฒนสกลพันธ์นักศึกษา กฎหมายดีเด่นรางวัลสัญญาธรรมศักดิ์ปี 63 ครับ 30 ปีกองทุนศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ประชารัฐ ประชาธิปไตยนิติรัฐนิติธรรมความหวังสูงสุดครับ ได้ยิน เสียงเพลงผู้คนหรือไม่ Do you hear the people sing อันนี้เป็นเพลงที่ช่วงก่อนมีม็อบ นักศึกษาประชาธิปไตยเนี่ยนี่นะเพลงนี้เลย Do you hear the people sing บอกว่าเป็นเพลงประกอบละครเวทีจากนิยายอมตะของวิกเตอร์ฮูโก้เรื่อง Les Miserables นะครับ แปลเป็นไทยว่าเหยื่ออาธรรมโดยจูเลียตคุณ ชนิดสายประดิษฐ์ภรรยาคุณ กุหลาบสายประดิษฐ์หรือว่าศรีบูรพานั่นเองนะครับและถูกนำมาสร้างเป็นละครภาพยนตร์หลายเวอร์ชัน นี่ครับ มาดูสักหน่อยนะ ก็เขาบอกสังคมไทยวันนี้จะไม่ได้ไปไกลขนาดสังคมฝรั่งเศสก่อน 1789 แต่เงื่อนไข ก็ชวนให้กังวลหวาดเสียวว่าประคับประคองกันไม่ดีก็คิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก่อนอุบัติอย่างคาดไม่ถึงก่อนไวรัสโควิด-19 จะระบาดหนึ่งในปัญหาหลักของ สังคมไทยก็คือความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจนะครับนี่ฮะ คนตกงานกันเยอะมาก ความเดือดร้อนถูกทอดทิ้งนะครับยิ่งปัญหารัฐบาลเปิดใจกว้างฟังแต่ขาใหญ่แทนที่ ถึงขนาดเชิญมาในทำเนียบนะครับ โอเคปลาทูรันจวน แกงรันจวนจากวังสวน สุนันทา Expander Cross อเนกประสงค์หน้าเหลี่ยม นะครับณภัทรเสียงสมบูรณ์กับการเผยแพร่ศาสนา หน้า17ครับเรือจำกัดวัชพืชนวัตกรรม ประหยัดพลังงานลดปัญหาสิ่งแวดล้อมครับ อันนี้หน้า18ตามไปดูโรงเรียนแนว PLC Coaching เรียนรู้อย่างมีคุณภาพ กรมอนามัยเครือข่ายแรงงาน แล้วก็การเมืองของระดับ ราคาพลังงานนะครับ แล้วก็อันนี้กรณรงค์เดชบอสใหญ่ KPN กำลังใจ ยามวิกฤตแล้วก็โซฟี พระชายาเอ็ดเวิร์ดแห่ง เจ้าชายเอ็ดเวิร์ด19กับงานอาสาสู้โควิด-19 ครับ นี่ครับอันนี้ก็คือ ทั้งหมดของ มติชนนะครับก็ดีใจที่ได้อ่านมติชนให้กับทุกท่านนะครับ ในช่องใต้ของช่อง YouTube นี้มีร้านค้าออนไลน์ของช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับที่ขายใน Shopee ครับมีซิลส์ มาร์กหน้าผลิตภัณฑ์ซิลส์มาร์กหน้าใยไหมทองคำเนี่ยนะครับมีสับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้ง มีหลักสูตรเรียนยูทูบเบอร์นะครับที่ เขียนอยู่มาเรียนกันได้นะครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ OTOP ที่เป็นสินค้าขายบนเครื่องการบินไทยครับขายบนเครื่องการบินไทยมาขายใน ช่อง Shopee ของผมนะครับท่านใดที่อยากจะแนะนำรายการก็ add ไลน์เข้ามาครับ @tri333 นะครับ ก็ฝากสนับสนุนช่องและสนับสนุนสินค้า OTOP และสินค้าชุมชน ด้วยนะครับ ขอบคุณแฟนรายการที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษ บันทึกไว้นะครับเสาร์ที่2พฤษภาคม2563ครับ 7:04 น.ตามเวลาประเทศไทยผมชีพธรรมคำวิเศษสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณมติชนด้วยครับสวัสดีครับ